อ่อนฮ้อนใหม่ๆออกมานึ่งพี่น้องนึ่งเด้อ
อืม
เพี้ยวงวบ
อ่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
อ่ะสวัสดีสัวพ่อแม่บางปนกรุบกรุบเคลีย
โอแห้งเนาะ บ่แห้งเนาะ
Hello everybody xin chào tất cả mọi người อ่ะสบายดีพี่น้องปลายสู่ครูทุกคนอ่ะวันนี้พาพี่พี่พี่น้องมากินไข่พี่น้อง
ไข่ลูก
ว้าว
ไข่ลูกเป็ดพี่น้องหรือว่าไข่ฮ้างฮังวะไข่ฮ้างฮังไข่ลูก
แซ่บ
ไข่ไข่ลูกอะไร
เป็ดพี่น้อง อืมเวียดนามพี่น้องไข่ลูกเป็ดเวียดนามอยู่เวียดนามเลยเดี๋ยวนี้กินอยู่เวียดนามเลย
<laughs>
มามาพี่น้อง
มาพี่น้องเดิมเช่นเคยนะพี่น้องเนาะอืมเมนูไข่ลูกพี่น้องแซ่บ
กินเพื่อ แก้วแก้ว ซีฟู้ดฟู้ดซี
ๆโยจั่วอ่ะพออะไรใหญ่ห่างพี่น้องลงมือ
ว่าแม่นอย่างไรกินเพิ่มกำลังเหรอไผ่บ่ฮู้ยาเพิ่มกำลังมากินเด้อจักสามหน่วยโอเคแล้ว
มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ
อืมอืมยาเพิ่มกำลัง
อ่ะเฮ็ด
กำลังมี
อ่าบ้านัวเว้ย
มันไม่ได้เพิ่มนะตัวนี้นะมันฮ้อน
ว้าแซ่บๆ
ไผ่ที่บ่ฮู้สูตรยาเพิ่มกำลังมาเด้อตึงตังปึงปังเลยครับ
คุยแจ่วส้มเลยพี่น้องให้แก้ข้าว
บ่เข้าปาก
อืม
โอ้
กินกับผักแพรวพี่น้อง
ผสม แน่ขนาดพี่น้อง
ลูกยังอ่อนๆอยู่เนาะกินไข่ลูกบ่มีลูกนะเขาว่าบ่บ่แม่นละไข่เข้าเขาว่า
แม่นแล้ว
คำใหญ่เป้งๆ
อือหือ
อืม
ลูกใหญ่ขนาดพี่น้องเออหน่วยใหญ่ขนาด
บ่ได้เอาบ่วงมาจังมันยาก
เดี๋ยวนี้ต้องใส่ใส่มือเนาะพี่น้องเราจึงแซ่บ
แต่คุย
อืม
เวียดนามเขากินอันเนี้ยชูกำลังเขาว่า ยาเป็นเป็นยาพื้นเมืองนะชูกำลัง
ยั่วๆพี่น้องยั่วๆเด้อมานี่นี่นี่มันลอย มันลอยได้ถ้วยเบิ่งก็บ่ได้โอ้บ่ได้กินแล้วอืมปลาเปลือกมันเลยตักตักเอาน้ำ
ป้านัว
อืมแน่ขนาดพี่น้อง
เสาสองแรงสองก็เอาบ่อยู่ห้าพี่น้องเอ้ย <laughs>
ตัวบักไงปอ
อืม
อุลุนลัน
งวบพี่น้อง
งะโอ้โทษโทษตกตกอื อ่อนฮ้อนใหม่ๆออกมานึ่งพี่น้องนึ่งเด้อ
อืม เนื้อไข่ลูก เวียดนามเขาเกินไข่ลูกกันนะ จึงโลน
แต่มันแม่นโดน
อืม
ซอยแหน่
อืม
ให้เทือกดีกับผักโซลเน่หรือว่าผักอะไรวะ
แซ่บ
ขะแยง
ว่าหยังเพียว
เพี้ยว งวบ อ่า แงงเปิดพี่น้อง
กินกับผักแพรวพี่น้องแก้ข้าวเลยนะ ไข่ลูกเป็ดหรือว่าไข่ฮ้างฮังเนาะ
น้ำลายขนาดพี่น้อง
ไข่ลูกส่วน เขาจะคัดเลือกนะแบบตัวแม่ กับตัวผู้อะตัวแม่เขาตัวผู้เขาจะเอาเนาะ
แม่นน่ะ
เอาตัวแม่ใช่ปะ
อืม
ยังไงใส่ปะ
อ้าวตัวแม่เขาไปเห็ดไข่เด้ไก่เป็ดพันไข่ ตัวผู้เขาจะไปขายเป็นไข่ลูก
อ๋อยังอ่อนอันนี้ ยังอ่อนอยู่พอดีอันนี้ งมๆเลยพี่น้องมันแซ่บ
อ้าย
ความสุข
แสบขึ้นหูคอ
พี่น้อง
กินหลายก็บ่ได้มื้อแลงนอนบ่หลับ
อืม แซ่บอีหลีอลอ แซ่บกระกดอพี่น้อง ตำตา
เพราะเพราะหน้าผากกันเบิ่งลองเบิ่ง เรื่องมะเขือกิน
น้ำในข้างในก็แบบมีน้ำธรรมชาติเลยเนาะ
ตักน้ำใส่
เออเอา
แต่
<laughs> สมัคร
จ้า
อืมเออ
อืม อืม
โอ้ย
มะเขือพี่น้อง
เป็นหยังเผ็ดหลาย
อืม
แนวใด สมัคร
เป็ดตีปาก มันแต่ย้อยเนาะ
เป็ด เป็ดหน่อยเป็ดหน่อยตีซบ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มื้อนี้มาในเมนูกินลิ้นเนาะบ่ได้กินกับข้าวคือแต่ละเทื่อมันเฮ็ดเมนูกินกับข้าวเนาะแต่ว่ามื้อนี้อาหารว่างเนาะกินลิ้นอืม
แซ่บแท้พี่น้องเบิ่งดูพอดีพี่น้องนี่พอดีเหมาะอีกาเหมาะขนาด
แจวมาเพิ่นอีกเนาะ เผ็ดจนน้ำตาไหลบ่แม่นหยังสมัครคือพี่น้อง
บ่แม่นให้อกหักบ่
กินยังไงวะ
แต่ว่าทั้งซองเด้อไผโสดก็คอมเมนต์เบอร์ไว้เด้อสิทักไปเองดอก
ญาติเขาทักมา
อ๋อฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่อง DamHamLae channel
แซ่แนว ลำหังโต้ง
ถ้าอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปอิหยังกินอิหยังคอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะใต้คลิปเนาะอยากให้ไปไล่จับงูบ่คอมเมนต์เข้ามาแล้ว
ไปเลยแย่
อยากให้ อยากให้ไปขึ้นต้นไม้บ่ไปขึ้นโดดให้เบิ่งเนาะตีลังกา
โอ้เผ็ดเด้
อืม
ลูกเป็ด
ไม่
แซ่บโพด
โอ้ย
สูตรสูตรโพดโอ้ปึก
หัวมันพี่น้องหัวเป็ดหน่อย
โอ้ตัด
หมอบอืม
จะละกินธรรมดา
โอกาเหมาะขนาดพี่น้อง
อืมแซ่บบ่พอไผเด้อ
สี่สิบเลย
สี่สิบห้าสิบ
มะเขืออืมแซ่บคือกันพี่น้องมะเขือ
แต่ว่า <coughs> เอกลักษณ์เนาะมันมาแต่เวียดนามเนาะอาหารนะไข่ลูกอ่ะ
อืมไข่ลูกเป็ด
ไข่เป็นลูกอ่ะ
อาหารหลักของเวียดนามนะ
อืมอ่าแซ่บ
Hôm nay là ăn trứng lộn nè, món ăn đặc biệt của Việt Nam.
แซ่บ อ่า
อืม
Ừ. โหพี่น้อง
อ่าหน่วยบักใหญ่พี่น้องอ๋อ
สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้พี่น้อง
เรายี khi người ta biết là nhầm chim cho nháเรายี
อ่ะไม่อยากกินเพราะว่าอย่าง
เอ้า
กินเดี๋ยวแม่คิง
อะไร
อืม
สามหน่วยจีว่าตึงตังเนาะเขาว่าไปเกิดใครกินฮอตที่ห้าหน่วยก็โอ้สมพอแล้ว
ลอยน้ำทะเล นี่พี่น้อง
แบบว่า
งอบ
นอนตื่นมาแบบลอยน้ำลิ้นฮะ
อืม
สักเครื่องแบบหิวร่วนเลยไป
โอ้ โอ้พระสงฆ์ สิบห้าหน่วยพี่น้องสามห้าสิบห้าคนละห้าหน่วย
เชี่ย โอ้บ่แม่นมึง เอาเด้อพี่น้อยเนาะ ที่กำลังรับชม ใครบ่เคยลองก็ลองมึงเด้อไข่ลูกว่ะ บ่แม่นไข่ลูกเวียดนามเลยนี่
ไข่ลูกเป็ด
ต้นฉบับกำเนิดสดๆเลย
ไข่ลูกเป็ดเวียดนามกินอยู่ที่เวียดนามอีกพี่น้องโอ้ย กะเหมาะขนาด
ถือว่าต้นกำเนิดเนาะ
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
เฮ็ดคนใจ
โหด อืมมะเขือยำดื่มบ่ได้นะตามไป
<coughs> โอ้ยสมัคร เครื่องปรุงมันแรง
ข้าวมันใหญ่โอ้ย่อยๆพี่น้องย่อยมือย่อยเลย
เจ้าที่ก็ช่วยบ่ได้
อืมใหญ่แล้ว
อ่า โอกาขนาดพี่น้อง
พุ่น
อืมแซ่บขนาด
ย่อยพี่น้องพุ่นป้อนำย่อย
แซ่บอีหลีพี่น้อง
นี่คำสุดท้ายละ
ลูกอ่อนยังบ่พอเท่านี้
กำเหมาะขนาด
ลูกแม่มานอันนี้บ่แม่นลูกแม่ลูกอ่อน อื้อหือ
ลอยน้ำทะเล
อืม
อื
ต้องกินผักหอมแพรวเนาะถึงจะเข้ากัน
ม
คือว่ารสชาติมันตัดกันได้เลย อืม
ซ้ำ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 
เอาเถอะ
คำโอะ
นี่พี่น้อง
ยังมีเหลืออยู่
งอบ อืม
เหลือแต่มะเขือกับหอมแพรว
นี่มะเขือหน่วยหนึ่งนี่
หมดอีหลีหรอ
ถือว่า มื้อนี้ก็มาแนะนำในเมนูชูกำลัง
<coughs> ไข่ลูกเป็ดพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ถือว่าหมดพี่น้อง ลองกินเบิ่งไข่เป็ดลูกพี่น้องไข่ลูกเป็ด อันเดียวกันแหละของเวียดนามพี่น้องกินที่เวียดนามอีก อาจจะได้กันแนวพี่น้องอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามของเราด้วยพี่น้องในช่อง YouTube ด้วยพี่น้อง DamHamLae channel
ดำฮัมแหละ Channel
Channel นั่น อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจพวกเราได้เนาะ
ฝาก
เอฟ ซี ทุกๆคน ได้ก็ฝากซองของเราได้เด้อ
ฝากเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับฟังแต่ต้นจนจบก็ว่า
รับส้มสิครับฟัง
เออ
เอ้าบ่ว่าอะไรในห้างพี่น้อง
ถือว่า เอา
อ่าท้ายนี้ก็อวยพรให้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คือเก่าพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า
สบาย
สบายดี
สบายดี